กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบอร์สกุสุกุลเนาะวันนี้มาพบกับเบ้าลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอหยจังใดก็ขอฝากความหักอะไความกินทอดไปหาพี่ๆแลน้องเอฟซีทางฟังไทยและกับต่างประเทศต้องเดือเนาะถ้าพี่พน,น้อทงท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน,น้อยของเบ้าลุยได้มีกาลังใจในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและกัลลนแลๆประเทศในอาเซียนอันนี้ มาให้ไม,ม่น้องในเบอร์ในสมุยากเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนก็คือสิ่งที่บลลูยจะนําเสนอให้พวยพินองในครับฟังอ,อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะก,ก็คือสิ่งที่สงสัยมาดูแลเนาะเขาเอื่นว่าเสียงตุงและวลาดสารซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศเมียนมาทุกคนบัลลูยก็สงสัยว่าเขาเจ้าคือว่าเว้าภาษาไทยอย่างล่องเขี่ยวเปรียบเหมือนดั้งเป็นคนไทยเยนาะเพราะว่าประวัติความเป็นมาตะกี้ว่าเคยเป็น ประเทศไทยบอกเรื่องว่าจังใดทุกคนอันนี้บมลุยกันยังบุฟูเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นเนาะแต่ว่าบมลุยกันอย่างบุทันได้ไปหาข้อมูลอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟังเบื้องประวัติความเป็นมาแต่สมัยส,ยสงครามตะกี้บอเลยเนอะว่าเพื่อนมีการาต่อสู้อะนๆและก็เคยเป็นหัวเมืองขึ้นหมดอีกอย่างประมาณนี้บมดเร่องว่าเคยียดังเก้าเคยเป็นประเทศไทยบอกเรียกว่าข้าเจ้าอยู่ติดกับประเทศไทยและก็ว่าภาษาไทยได้เองอันนี้บมลุยกันอย่างบูกันทุกคนเนาะที่บมลุยแนะนำเอาเรื่องราวที่มา ให้ไพี่น้อนนะครับฟังกับโบราณหมายาว่าจะลื้อฟื้นอดีตบหรือว่าเลียให้ประเทศไทยกับประเทศเวียดนามมีการเข้าใจผิดอะกัผิดเทยงกันโบแมนทุกคนที่เรานําเรื่องราวประวัติศาสตร์มาครับฟังกับเพื่อเป็นแนวทางละก็เป็นความรู้อันไม่ให้แก่คนรุ่นใหม่เนาต้องได้ศึกษาหําเหียนและก็สมควรที่จะทําูมบงดูคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะนะทุกคนกับสิ่งที่เราเคยสงสัยละก็บโบเคยหูมาก่อนเพื่อจะได้คฟังให้เข้าใจจัดแจงขึ้นกว่าเก่าหันเนาะ เดี๋ยวเราจะพาฟังบอกว่าจะเป็นอะไรได้ทุกคนเนาะก่อนอื่นบอลลูนก็ต้องขอขอบใจและต้องขออนุญ,ญาตเรื่องเล่าอดีๆนี่เนาะจากซองยูทูบเรื่องเล่าสารดีทุกคนที่บอลลูนได้นดำมาเรื่องเล่าเพื่อนมานําเสนอมาเซมาเลียกสั้นแต่วให้แม่พี่น้องได้ฟังฟังเดี๋ยคลิปวิดีโอนี้เนาะเอาทุกคนเพื่อเป็นการส,าาส้าธิตเราไปาฟังบุ้งมาเรื่องเล่านี้จะเป็นใดแล้วาจากบอลลูนลกับหล,นลานจ้าที่ฮับโซมีโดดจบไปเนาะลุยโคลนไปยึดเชียงตุงสถาปนาเป็นสหรัฐไทยเดิม สิงดินแดนที่เสียไปสมัยรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่5คืนมาได้ครบโดยโรมบุนนาในข้อตกลงเกี่ยวกับการร่วมยุทธระหว่างญี่ปุ่นกับไทยทางบกนอกจากไทยจะต้องเป็นฝ่ายรักษาแนวเ,เขตแดนด้านพม่าแล้วทางด้านเหนือคือรัสชาดที่อังกฤษครอบครองและมีสัญญาลับว่าญี่ปุ่นจะยกดินแดนส่วนนี้ผนวกเข้าเป็นอาณาเขตของประเทศไทยนั้นฝ่ายไทยจะต้องรุกเข้าไปตีดินแดนด้านนี้เอาเองถ้าเหลือบากว่าแรงญี่ปุ่นก็ยินดีจะช่วย โดยไทยจะตั้งกองทัพพายับึ้นเมื่อวันที่24ธันวาคมพุทธศักราช2484โดยมีพลตรีจรูนรัตนกุลเสรีเลิงฤทธิ์เป็นผู้บัญชาการมีภารกิจร่วมกับกองทัพญี่ปุ่นในพื้นที่ทางเหนือของแนวถนนปากแม่สอดเพื่อเขายึดเมืองตองยีลอยกอและเมืองยองกับอีกด้านหนึ่งรุกเข้าไปแนวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจนไปตจวจแม่น้ำโขงเพื่อกวาดล้างข้าศึกที่อยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินเขายึดเมืองเชียงตุงและเมืองต่างๆ ในสหรัฐไทยใหญ่หรือรัชฌานของพมา่าช่วงต้นของสงครามญี่ปุ่นที่ตะลุยแบบสายฟ้าแลบทําให้อังกฤษต้องถอยรูปจึงถอนกําลังจากรัชฌานไปเสริมทางด้านอื่นแต่ก่อนจะถอนกําลังก็ได้มอบให้กองพลที่93ของจอมพลเจียงไคเชกรักษาต่อฉะนั้นแล้วเมื่อกองทัพพายับบุกเข้าไปจึงต้องประทะก,กับกองทหารจีนไม่ใช่กองทหารอังกฤษแต่ก็ไม่ได้รับการต้านทานมากนะักนอกเหนือจากเมืองใหญ่ มีระดับกองฟันคุ้มครองอยู่เมื่อกองทัพพายับได้เริ่มเปลือนเข้ารัชฌานเมื่อวันที่10พฤษภาคมพุทธศักร,ราช2 4 8 5กองพลที่สองเดบังคับบัญชาของพลตรีหลวงไพรีระย่อเดชซึ่งเป็นกองรบด้านสายไ้รับ,บอมอบหมายให้ตีเมืองศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเชียงใต้ของเชียงตุงประมาณ90กิโลเมตรเมืองศาสตร์อยู่ห่างจากเขตแดนไทยประมาณ90กิโลเมตร ตัวเมืองตั้งอยู่บนพื้นที่ราบเชิงเขาด้านตะว,วันออกมีแม่น้ำกกซึ่งไหลมาจากเที่ยวเขาในมณฑลยุนนานของจีนลงมาผ่านอำเภอท่าตอนอ,อําเภอแม่อายของไทยบรรจบกับแม่น้ำคงที่ศบก,กอ,บอําเภอเจียงแส่ชาวเมืองส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่เพ่าไทยเขินพูดภาษาไทยที่มีสำเนียงคล้ายชาวล้านนาตลอดจนมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายคลึงกันทหารนจีนกองพลที่93หลักษาการตั้งแต่เมืองหางเมืองตวนเมืองาศาส โดยมีกําลังพลหนึ่งกองพันเมื่อกองทัพไทยเข้าตีทหารจีนสู้พลางถอยพลางไม่ได้ต้านทานอย่างเหนียวแน่นจึงทหารเจ็บป่วยและติดฝิ่นไว้ตามรายทางไปรวมกับทหารที่ถอยข้ามแม่น้ําสารวินมาและไปสมทบกับกองกําลังส่วนใหญ่ที่เชียงตุงกองบนที่สองของกองทัพไทยจึงยึดเมืองศาสไ,ได้พร้อมกับจับเชเลยได้หลายคนเมื่อยึดเมืองศาสได้แล้วกองพลที่สองจะต้องเคลื่อนไปตามถนนเชียงตุงท่าล่อให้ลึกเลยเชียงตุงเข้าไป แล้วอ้อมไปตีข้างหลังขณะที่กองพลที่3จะตีเมืองเชียงตุงด้านหน้าแต่การเดินทัพของกองพลที่2เกิดอุปสรรคไม่สามารถเคลื่อนกํนาลังได้ตามเป้าหมายเพราะภูมิประเทศเต็มไปด้วยโคลนเลนเนืน่องจากฝนตกหนักแม้แต่เกวียนก็ไม่สามารถเคลื่อนไปได้กําลังพลถูกให่ป่ากระนาล้มตายลงไม่ต่ากว่าครึ่งมีเพียงทหารม้าหนึ่งกองบันเท่านั้นที่เข้าไปถึงนครเชียงตุงได้หลังจากที่กองพลที่3เข้ายึดได้แล้ว10วันกองพลที่สี่ ภายใต้กับรบังคับบัญชาของพันเอกหลวงหานสงครามได้เคลื่อนกาลังจากแม่สายเชียงรายล่วงหน้าไปก่อนกองพนที่สาในวันที่10พฤษภาคมโดยมีเป้าหมายให้ยึดเมืองพยาซึ่งเป็นศูนย์กลางคมนาคมของย่านนี้จากนั้นจึงมุ่งเข้าสู่เชียงตุงซึ่งห่างจากเมืองพยาไปอีก80กิโลเมตรโดยมีเครื่องบินสิบลำร่วมปฏิบัติการยิงระเบิดเมืองต่างๆล่วงหน้าไปก่อนกองพนที่4่จึงยึดเมืองพยากได้อย่างสะดวกโดยยึดได้ในวันที่20พฤษภาคมโดยมีการต่อต้านเพียงป,ปลายเท่านั้น ส่วนกองพลที่สมในการบังคับบัญชาการของพลตรีหลวงชำนาญยุทธศาสตร์หรือผินชุนหวันเคลื่อนตามหลังกองพลที่4ไปเพื่อสนับสนุนการเข้าตีเมืองพยาจากนั้นจะแยกเข้าตีเมืองเชียงตุงด้วยวันที่10พฤษภาคมกองพลที่สามเคลื่อนผ่านท่าขี้เหล็กแต่เช้ามืดผ่านเมืองโกเมืองเลนที่กองพลที่สีล่วงหน้าไปก่อนครั้นเมื่อถึงเมืองพยาคแล้วแบกกำลังออกเป็น3ามกองให้กรมทหารราบที่4จากอุดรธานีเป็นกองระวังหน้า กรมทหารราบที่สามจากนกครราชสีมาเป็นกองหลวงโดยพลตรีผินชุนหวันอยู่ในกองนี้อีกกองเป็นกองพันอิสระซึ่งเป็นกองพันพิเศษการบุกเชียงตุงสาเร็จครั้งนี้กองพันอิสระนี้มีความสําคัญอยู่มากเพราะการแยกเป็นกองพันอิสระก็เป็นอิสระสมบูรณ์แบบต้องหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองไม่มีการส่งกาลังบํารุงใ,ใดๆเข้าไปถึงหมู่บ้านไหนก็เข้าติดสนิทกับชาวบ้านช่วยทํางานและก็ขออาหารเขากิน บางครั้งก็ต้องหาเผือกหามันหรือล่าสัตว์กินเองนอกจากนี้แล้วยังมีภาระสําคัญในการปล่อยข่าวโดยคุยกับชาวบ้านว่ากองทัพไทยนั้นมีแสยนยานุภาพมากทั้งยังมีกองทัพญี่ปุ่นตามมาสนับสนุนด้วยข่าวนี้เมื่อไปถึงทหารของกองพลที่เ3้าที่ยึดครองพื้นที่อยู่ต่างขวัญผวาไปตามกันเพราะทั้งทหารและชาวบ้านได้กิตที่ศัพท์การบุกข,ของกองทัพญี่ปุ่นมาแล้วอังกฤษยังถอยไม่กล้าสู้เมื่อรู้ว่ากองทัพไทยบุกนํามีญี่ปุ่นตามมา ก็เตรียมตัวถอยเช่นกันขันเมื่อเมืองพะยากแตกแล้วกองระวังหน้าของกองพลที่สามก็เคลื่อนทัพออกจากพม่าโดยมีกองหลวงติดตามตอนสายของวันนั้นเองกองระวังหน้าก่อปะทะกับข้าศึกที่ใกล้แม่น้ําท่าเจียวทหารจีนมีกําลังน้อยกว่าจึงถอยร่นข้ามแม่น้ําไปและทหารจีนได้ระเบิดสะพานข้ามแม่น้ําพังพินาศจึงทหารบาดเจ็บให้เป็นเฉลยไทยอีกห้าคนเฉลยไทยทั้งห้าคนให้การกับพลตีผินว่า ปลนทหารของกองพลที่93กองทัพที่96ซึ่งตั้งอยู่ที่เชียงตุงและเปิดเผยว่ากองกําลังส่วนใหญ่ยึดอยู่ที่ดอยเหมยอันเป็นปราการก่อนเข้าเชียงตุงประมาณ3กิโลเมตรเศษในวันนั้นเองกองพลที่3ยังได้สร้างสะพานสแสวงเครื่องขึ้นอย่างเร่งด่วนตลอดทั้งวันทามกลางสายฝนที่ตกกระหนำ่ำสะพานสร้างเสร็จเมื่อไกลค,คาจึงตั้งกองคุ้มกันสะพานไว้เพราะกลัวว่าขา่าศึกจะมาวางระเบิดอีกแต่พอรุ่งเช้า สะพานก็หายไปกับสายน้ำต้องใช้เวลาอีกสองวันจึงสร้างใหม่สำเร็จและข้ามไปได้จากเมืองพยามีถนนไปเชียงตุงแต่พอลุยถนนโคลนไปได้10กิโลเมตรก็เจอทะเลโคลนรถยนต์ที่เกณฑ์มาจากภาคอีสาน400รคันจมอยู่ในโคลนมากกว่าครึ่ทงทั้งยังต้องผ่านหุบเหวที่คาศึกระเบิดภูเขาถล่มปิดเส้นทางไว้ทหารต้องบุกป,ปา่าฝ่าโคลนเข้าไปทางกลางพายุฝนและอากาศที่หนาวเหน็บแต่ทหารอีสานก็ทนทาย,ยากเมื่อไม่มีอาหาร ก็ขุดเผือกขุดมันมาต้มกินแทนข้าวขุดหน่อไม้มาเคี้ยกินดิบๆพอประทังชีวิตไปได้พลตรีผินเล่าความหลังให้นักข่าวฟังเมื่อตอนเป็นจอมพลแล้วว่าผมยังเคยเคี้ยวกินหน่อไม้ดิบๆร่วมกับทหารเขาเลยมันออกรสขมๆมมันหวานบลแ่มบะแมอร่อยดีเหมือนกันยามอยู่การเคลื่อนกําลังของกองพลที่สามมุ่งสู่ดอยเมยผ่านความยากลําบากของภูมิประเทศทั้งยังไม่มีเวลาหยุดพักทําให้ทหารพากันอ่อนกําลังหลายคน ก็เป็นมาลาเรียขนาดหนักยาประจําของทัพก็มีแต่ควินินเม็ดส่วนยาฉีดไม่มีเลยจึงไม่สามารถเอาชนะมาลาเรียได้มีทหารล้มสิ้นใจไปต่อหน้าผู้บัญชาการถึงหคนที่พอจะเยียวยาได้ก็ส่งกลับไปเมืองพยากส่วนที่เหลือก็ลุยต่อไปจนถึงเชียงตุงนครเชียงตุงตั้งอยู่ในวงล้อมของเทือกเขาสูงมีถนนเข้าไปได้เพียงเส้นเดียวที่มาจากแม่สาย อังกฤษจึงสร้างประการแข็งแกร่งติดอาวุธหนักไว้บนดอยเหมยขุมเส้นทางยุทธศาสตร์สายนี้และใช้เป็นที่ตากอากาศของคนอังกฤษด้วยทั้งคุยว่าไม่มีกองทัพใดจะผ่านประการอันแข็งแกร่งนี้ไปได้ฉะนั้นก่อนที่กองพลที่สามจะเคลื่อนไปถึงฝ่ายไทยจึงได้ส่งฟุ้งบินสิบลำไปถล่มประการบนยอดดอยเหมยเสยก่อนเมื่อวันที่17พฤษภาคมทําให้บางส่วนถูกทําลายทหารจีนขวัญกระเจิงกองพลที่สามแบกกำลังส่วนหนึ่งอ้อมไปด้านหลัง กำหนดตีพร้อมกันสองด้านแต่การนําปืนใหญ่ขึ้นไปเป็นเรื่องยุ่งยากเพราะเส้นทางสูงชันม้าไม่มีกําลังจะลากปืนใหญ่ขึ้นไปพผเอิญทหารที่ไปส่วนใหญ่เป็นคนอีสานผ่านประสบการณ์ทํานามามากเห็นควายที่ชาวบ้านปล่อยไว้ตามกถากรรมจึงไปต้อนมา4ตัวให้ลากปืนใหญ่ขึ้นไปได้2กระบอกพอได้ที่ตั้งเหมาะปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกนั้นก็คำรามใส่ป้อมปะาการของอังกฤษจนฝ่ายต่อต้านเงียบเสียงทหารไทยบุกข,ขึ้นไปก็พบว่า ทหารจีนถอยไปหมดแล้วทิ้งศพทหารตายเกลื่อนทั้งยังพบทหารไทยหน่วยราชตะเวนที่ถูกจับมาโดยถูกขังไว้ให้อดอาหารจนผอมโซขณะที่กองพลที่สามยึดครองดอยเหมยอ,อยู่นั้นในวันที่5มิถุนายนจะบุญวาสนาวงสารเชียงตุงข่าหลวงนครเชียงตุงพร้อมเลวยกรมการเมืองได้เดินทางมาพบพลตีผินชุนหวันแจ้งให้ทราวบว่ากองพลที่4ซึ่งเป็นกองระวังหน้าและเป็นกองพันอิสระของกองพลที่สได้ยึดนครเชียงตุงไว้ได้แล้ว จึงเชิญพลตรีผินนำกองพลที่3ามเคลื่อนเข้าสู่นครเชียงตุงทหารกองพลที่93ของจีนได้ถอยออกเชียงตุงไปหมดแล้วทิ้งไว้แต่สภาพเย็บเดินของเมืองเหลือตึกอยู่เพียง3มหลังในตลาดและศพเน่าเปื่อยที่เหม็นคลุ้งอยู่ทั่วเมืองมาน้อยกว่า400-500ถึงศพรัฐบาลไทยได้สถาปนารัชฌานหรือสหรัฐไทยใหญ่ขึ้นเป็นสหรัฐไทยเดิมและแต่งตั้งลพลตรีผินชุนหววันดำรงตำแหน่งข้าหลวงพร้อมกับเลื่อนยศขึ้นเป็นพลโทรเร่งปรับปรุงบ้านเมือง จะระเบียบการปกครองรวมทั้งระบบสาธารณสุขและการศึกษาที่ขาดไม่ได้ก็คือรัฐนิยมนโยบายด้านสังคมที่สําคัญของจอมพลปไปปรับปรุงวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ด้วยซึ่งรัฐบาลในขณะนั้นรับรองสิทธิเท่าเทียมเหมือนคนไทยทุกประการหลังจากยึดเชียงตุงไว้ได้แล้วกองทัพพายัพของไทยยังรุกคืบหน้าต่อไปและเข้าตีเมืองยองซึ่งเป็นเมืองใหญ่รองจากเชียงตุงโดยเมืองยองห่างจากเมืองเชียงตุงประมาณ78กิโลเมตร อยู่ริมแม่น้ำยองซึ่งกว้าง200-300เมตรเป็นศูนย์กลางของการค้าขายในสมัยอังกฤษปกครองได้ให้กองพันทหารกูราขาประจำอยู่เมืองนี้การเข้ายึดเมืองยองฝ่ายไทยใช้กำลับบงทหารอากาศนำรองอีกเช่นกันกำลังทั้งภาคพื้นดินจินได้รับการต่อต้านน้อยและได้เคลื่อนต่อไปถึงแม่น้ำ่วยแม้ตอนจะข้ามแม่น้ำนั้นได้รับการต่อต้านอย่างหนักกองทัพไทยก็สามารถข้ามไปได้การรบหนักเกิดขึ้นในวันที่16มิถุนายน เมื่อกองทัพไทยขามาน้ำรวมไปยึดบ้านตาปิงได้แล้วคืนนั้นฝ่ายกองพลที่เ3้า 13, ได้โหมเข้าตีกําลังกองพันทหารราบที่20ซึ่งยึดอยู่พันตีโยงรีดารานนท์ผูบังคับการทหารราบที่21ซึ่งอยู่ห่างออกไปจึงยกกําลังเข้ามาช่วยแต่เมื่อมาถึงบ้านป่าก็อีก13กิโลเมตรจะถึงบ้านตาปิงก็ถูกล้อมระดมยิงพันตีโยงจึงนําทหารเข้าต่อสู้ถึงขั้นตะลุมบอลและใช้ปืนสั้นประจําตัวยิงจนหมดกระสุน ถูกกระสุนายข้าศึกยิงเข้าตกลงไปในเหวเข้าเจว่าเสียชีวิตแต่ไม่พบศพร้อยโทรประวานเกตทัตก็เสียชีวิตจากการรบครั้งนี้อีกคนพร้อมมีทหารบาดเจ็บ20คนแต่ในที่สุดทหารไทยก็ยึดบ้านป่าก่อได้ในวันที่24มิถุนายนและจะรับคำสั่งให้ตีเมืองมาต่อไปปรากฏว่าที่เมืองมากองพลเ3้าได้ทุ่มกำลังป้องกันอย่างเต็มที่เพราะจะเป็นประตูเข้าไปสู่มณฑลยูนนานของจีนของทัพพายัพ จึงสั่งให้กองพลที่3ระง,งับการเข้าตีเมืองมะเพราะจะสิ้นเปลืองกําลังมากทั้งทหารก็บอบช้ําอิดโรยเจ็บป่วยด้วยไข้ป่ายารักษาโรคและสเสบียงอาหารก็ขาดแคลนเลยหยุดตรึงแนวเพื่อผลัดเปลี่ยนเพิ่มกําลังใหม่จนถึงต้นเดือนมกราคมพุทธศักราช2486จึงได้เริ่มปฏิบัติการอีกครั้งในครั้งนี้แม้ข้าศึกจะต้านทานอย่างเหนียวแน่นแต่ทหารไทยมีความพร้อมกว่าเก่าจึงตีข้าศึกถอยรน่นและยึดเมืองต่างๆไว้ได้ จนข้าศึกต้องถอยเข้าไปในมณฑลยูนนานกรมทหารราบที่14จึงประชิดใยแดนจีนเป็นผลสําเร็จในวันที่14มกราคมพุทธศักราช2486และเป็นไปตามเป้าหมายยุทธการ,รของกองทัพพายับในวันที่24กรกฎาคมพุทธศักราช2486ผลเอกฮิเดกิโตโจนายกรัฐมนตรีญี่ปุน่นได้เดินทางมาถึงไทยเพื่อกระชับไมตรีต่อมาในวันที่18สิงหาคมหลังจากที่ไทยได้ยึดสหรัฐไทยเดิมไม่ได้มาปีเศษ ญี่ปุ่นด้วยเอกราชทูตธประจากรุงเทพก็ได้ลงนามกับจอมพลปพิบูลสงครามในสนธิสัญญาตามที่ได้ทําสนธิสัญญารับกันไว้ยอมรับการรวมสหรัฐไทยเดิมเข้าเป็นอาณาเขตของราชาอาณาจักรไทยและได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่ากลันตันตรังกานูไซบุรีปลิสและบรรดาเกาะที่ขึ้นอยู่กับทั้งเมืองเชียงตุงและเมืองผานจึงเป็นอันรวมในราชาอาณาจักรไทยตั้งแต่วันที่18สิงหาพุทธศักราช2486เป็นต้นไปไทย จึงได้ดินแดนที่เสียไปในรัชกาลที่4และรัชกาลที่5้คืนมาทั้งหมดหลังจากที่ได้เสียมมาลาศพระตะบองและสีโสพลคืนมาตอนทําสงครามอินโดจีนกับฝรั่งเศสก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาจากนั้นกองทัพพายับก็เริ่มถอนกาลังออกจากสหรัฐไทยเดิมคงเหลือก,กําลังไว้ตามความจําเป็นพอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคือสํานักงานข้าหลวงทหารประจําสหรัฐไทยเดิมซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น12อําเภอคืออําเภอเชียงตุงอําเภยอเภยองอําเภอเมืองพะยา อำเภอเมืองยูอำเภอเมืองปิงอำเภอเมืองมะอำเภอเมืองยางอำเภอเมืองซากอำเภอเมืองเลนอำเภอเมืองโกอำเภอเมืองศาสตร์และอำเภอเมืองหางพร้อมกันนั้นได้จัดให้ตั้งศาลขึ้นสามแห่งคือที่เมืองเชียงตุงเมืองศาสตร์และเมืองหางมีอำนาจพิจารณาคดีเช่นเดียวกับศาลไทยแต่ให้คำพิพากษาของศาลทั้งสามนี้เป็นเด็ดขาดไม่มีการอุธทณ์หรือดีกาสำหรับการรักษาความสงบนั้น ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจสนามแต่แล้วก็เป็นเหมือนแค่ความฝันเมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามในวันที่1 4สิงหาคมพุทธศักราช2488ประเทศไทยก็รีบประกาศสันติภาพคืนดินแดนเหล่านี้ให้แก่อังกฤษทันทีคำว่าสหรัฐไทยเดิมจึงปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆส่วนที่ได้คืนมาทางด้านอินโดจีนตั้งขึ้นเป็นจังหวัดพระตะบองจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดนครจมปาสาศและจังหวัดล้านช้างก็ต้องจำคืนให้ฝรั่งเศส ส่วนกลันตันตรังการูไซบุรีและปาลิตก็คืนให้แก่อังกฤษเพราะผู้ชนะย่อมได้ทุกอย่างเสมอเอาเป็นยังไงเนาะเป็นองหลังจากที่นะครับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเซงตุงแล้วว่าคนไทยญใ่ในปัจจุบันซึ่งอยู่ในบทตรีเป็นมาทุกคนบัลลุย็ได้หูไปหลายสิ่งหลายย่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ที่บัลุยได้นําเสนอให้เมียน้องนะครับฟังเพราะว่าเคสเซีงตุงก็เป็นเคสที่ว่าติดกับไทยแล้วก็คนอยู่เซงตุงนั่นจะ ว่าภาษาไทยอะไรโอ้คนข้างจะจะแจ้งเปรียบเหมือนกับคนไทยเท้เลยเนาะแต่ว่าบ่ลุยก็เังบ่เข้าใจว่าเขาเจ้าเป็นคนไทยบ่หเรียกว่าคนไทยง่ายอีอย่างทุกคนแต่ว่าเอากรได้ฮู้เรื่องราวประวัติศาสตร์บ่ก่าจะเป็นการต่อสู้แต่ละระยะแต่ละระยะรวมทั้งมีกองทัพอันใดใดที่เข้าไปต่อสู้อยู่ในคีดังกาวแต่สมัยสงครามพุ่นลยเนาะที่บ่ลุยได้นาเอามาให้พี่น้องนด้รับฟังอยู่ในคีวิด้เนาะถ้าพี่น้องห้ามีข้อมูลแล้วมีเรื่องราวใดที่ว่าแตกต่างจาก เพื่อนนาเสนอไปกับคอมเมนต์มาให้บุลยเพิ่มเติมอ,อยู่ในใตค้คลิปในนอกพี่น้องรับบูลยจต้องขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาหับชม,มและการมาให้กําลังใจบูยลยตลอดมาเนาะสำหรับวันนี้บูลย์จะขออำลาพัชจากไม่พี่น้องเพียง,งสามที่เด้อเนาะสุดท้ายในขอาวกาวว่าสบายดีบ๊ายบาย